ก็มาใส่นี่นะครับ นี่ ใส่กิ่ง แล้วก็ มือเบรกทั้งสองข้างนะครับไปดูกันเลย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ พบกับผมสอแสบดาอิเล็กทรอนิกส์เช่นเดิมนะครับ หรือช่างโยอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ วันนี้มีจักรยานนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับมือเบรกกันนะครับ นี่ เปลี่ยนมือเบรกนะครับ แล้วก็ ตัวแฮนด์นี่มันเป็นสนิมนะครับ สนิมเกอะเลยครับ เนี่ยครับ สนิมเต็มเลยครับ เป็นจักรยานที่ ยังสภาพเกือบ 100% อยู่นะครับ อันนี้ส่งตรงมาจากภูเก็ตนะครับ เพื่อนเลิฟเอามาฝากนะครับ เป็นจักรยานฝรั่งนะครับเขาทิ้งนะครับ ฝรั่งเขาใช้นะครับเขาทิ้ง อันนี้หักนะครับ ไอตัวมือเบรกหักนี่ก็คือ เขาทิ้งเลยครับ ไม่ใช้ครับฝรั่ง หมู่บ้านฝรั่งนะครับ เพื่อนเอามาฝากจากภูเก็ตนะครับ พอดีเพื่อนเขาไปทำธุรกิจอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ เป็นนายหัวนะครับ ก็เลยเอาจักรยานมาฝากนะครับ อันนี้ก็คือสภาพมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ เนี่ย นะครับ ก็แค่นี้ครับ มือเบรกหักนะครับ เขาก็ทิ้งเลยนะครับ <laughs> โอ้นะครับ เป็นจักรยานที่ สวยอยู่นะครับใช้ได้ แต่ว่ามันจะเป็นสนิมนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่รถที่อยู่ใน โซนน้ำเค็มนะครับ โซนทะเลก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสนิมนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น ความเค็มนะครับ ความเค็มพวก ละอองน้ำพวกอากาศครับ มันก็จะทำปฏิกิริยากับพวกเหล็กพวกอะไรเงี้ยครับเป็นปกติ แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะทำสีนะครับทำสี นะครับ มันเป็น จริงแล้วมันก็เป็น เขาชุบโครเมียมมาครับ แต่ว่ามันคงซื้ออันนี้ไม่ได้ละซื้อน้ำยามาขัดไม่ออกแล้วครับ เพราะว่ามันกินเนื้อไปแล้ว แล้วก็ผมก็จะถอดครับ ถอดแล้วก็ทำเป็นสีนะครับ ถ้าเกิดปล่อยไว้นี่ก็สนิมก็น่าจะ กัดกร่อนไปหมดแล้วนะครับ ดีมากเลย ยังดีๆ เลย จักรยานเขาทิ้งนะครับ นี่ครับ ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ มือเบรกนะครับ นี่ ในราคาอันละ 20 บาทนะครับ งานก็เยอะนะครับเนี่ย ซอแสบดาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะได้เคลียร์งานออกให้ลูกค้านะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนมือเบรกนะครับ ก็ทำสี ก็น่าจะแจ่มแล้วนะครับรถคันนี้ เรามาดูกันเลยครับว่าถ้าเกิดเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมือเบรกแล้วก็ทำสีพวกที่มันเป็นสนิมเนี่ยครับ นี่ครับ สนิม เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะทำหมดหรือเปล่า ก็น่าจะทำเฉพาะแฮนด์ก่อน แล้วก็พวกนั้นก็ลองขัดดูว่ามันจะออกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอันนี้ก่อน แล้วมาดูกันครับว่าจัดทรงจักรยานมันจะเอาไว้ให้แม่น้องแอนฟินปั่นเล่นในหมู่บ้านนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน เรียบร้อยครับ ทำสีแล้วนะครับ นี่ โอเค ทีนี้เราก็มาใส่นี่นะครับ นี่ ใส่กิ่ง แล้วก็มือเบรกทั้งสองข้างนะครับ มาดูกันเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ นี่ ทำสีแฮนด์ใหม่นะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนเบรก มือเบรกนะครับ เปลี่ยนมือเบรกนี่นะครับ สองฝั่งนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดครับ โอเค หล่อแล้วครับ เยี่ยมนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเสี่ยโจ้นะครับ นายหัวจากภูเก็ตนะครับ ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง เสี่ยวกันครับ เสี่ยวกันสมัยเฮ็ดงานล่าอาณานิคมนำกันนะครับ ล่าความฝันนำกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผันโตไปเป็นเสี่ยแล้วครับ เป็นเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวของเจ้าของนะครับ มันหมานเด้อเสี่ยวเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่คิดฮอดคิดถึงกันนะครับ มาฝากมาต้อนกันคือเก่านะครับ แค่มองตาก็รู้ใจนะครับ สหายนะครับ เสี่ยโจ้นะครับ จากภูเก็ตนะครับ อันนี้มันเป็นจักรยานฝรั่งนะครับ จักรยานฝรั่ง ก็คือมันฮ้างแล้วเขาก็ เขาถิ่มเลยครับ เขาบ่ซ่อม <laughs> เสี่ยเราก็เลยเอามาให้ เอามาฝากนะครับ ก็เลยมาแปลงมาซ่อมเอานะครับ มันก็ยังขี่ได้ครับ โอเคครับ จั่งใดก็ขอบใจนะครับ หมู่พวกมิตรสหายนะครับ หมู่บ่ต้องมีหลายก็ได้ มีหน่อยๆ แต่ว่ามองตารู้ใจกัน มีปัญหาครับ สมัยล่าอาณานิคมนำกันนี่ก็คือบุกเบิกนะครับ นำกัน เรื่องราวสตอรี่มันเยอะมากมายนะครับ ไปไสก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านะครับ กับหมู่พวกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกว่าจะพ่นไอ้พวกนี้ มันกลัวมันไม่สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำยาที่ขัดสนิมครับ น้ำยาที่ใช้ฉีดแล้วก็ขัดสนิมอะครับ มันมีอยู่ เดี๋ยวผมจะลองซื้อมาใส่ มาขัดดู ถ้าเกิดขัดไม่ออกเดี๋ยวผมก็จะค่อยจะพ่นสีนะครับ เพราะว่ามันเป็นโครเมียมนะครับ ถ้าเกิดขัดออกมันก็จะสวยกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดขัดไม่ออกผมก็จะพ่นสีแบบนี้นะครับ พ่นสีแฮนด์แบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มัน ตัวนี้ต้องพ่นครับ เพราะว่าสนิมมันกินเข้าไปในเนื้อแล้วครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ลองซื้อน้ำยามาขัดดูนะครับ โอเคนะครับ ส.แสบดากอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จักรยานก็ซ่อมได้นะครับ มอไซค์ก็ซ่อมได้นะครับ นี่ครับ อันนี้กำลังปั้นนะครับ เดี๋ยวรอโปรเจกต์ต่อไปนะครับ ส่วนจักรยานก็โอเคแล้วนะครับ นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ